ครับสวัสดีครับ ผมนายดำรงศักดิ์สุริโยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบที่ผ่านมา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญรับชมครับ
ผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มี ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ริเริ่ม พัฒนา วางแผน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายในทุกระดับ มีความครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย ส่งผลให้สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และปฏิบัติการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สูงขึ้น ผลการดำเนินงานพบว่า จากการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนแห่งชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาได้พัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียน ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันครบทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมแล้วมากถึง ห้าสิบแปด กิจกรรม และได้รับรางวัลระดับเขตมากถึง ยี่สิบแปด กิจกรรม โดยได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ยี่สิบสอง กิจกรรม เหรียญเงิน ห้า กิจกรรม และเหรียญทองแดง หนึ่ง กิจกรรม จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการทดสอบพบว่ามีระดับคุณภาพตั้งแต่ค่อนข้างดีขึ้นไปจนถึงระดับดีเยี่ยมในรายวิชาภาษาไทย มีจำนวน ยี่สิบแปด คน รายวิชาคณิตศาสตร์ มีจำนวน ห้า คน รายวิชาวิทยาศาสตร์ มีจำนวน สิบสี่ คน และรายวิชาภาษาอังกฤษ มีจำนวน สอง คน และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลการทดสอบพบว่ามีระดับคุณภาพตั้งแต่ค่อนข้างดีขึ้นไปจนถึงระดับดี ในรายวิชาภาษาไทย มีจำนวน หก คน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้มีการดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และนำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมและเป็นระบบ ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา นั่นคือ พี ที อาร์ Model ด้วยการใช้กระบวนการของ พี ดี ซี เอ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้รับรางวัลงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเยี่ยมอันดับสองของระดับเขต โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัด รับการประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทาน โรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ในรอบระดับเขตตรวจราชการ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้มีการดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้พัฒนานวัตกรรมในด้านการบริหารการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ นั่นคือ แซม โมเดล เพื่อส่งเสริมนักเรียนในเรื่อง A Sport กีฬา A Academic วิชาการ A Art ศิลปะนาฏศิลป์ และ M Music ดนตรี และมีการต่อยอดนวัตกรรม พี ที อาร์ Song ในกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ยังได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ในการนำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการประชุมออนไลน์ของผู้บริหารของสพฐ ครั้งที่หนึ่ง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ริเริ่มพัฒนาสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้โดยความร่วมมือของครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย มีการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มีการช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี มีการจัดการระบบการให้บริการในสถานศึกษาที่เป็นระบบชัดเจน สะดวกต่อการประสานงานในระดับเครือข่าย ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ ได้รับการเยี่ยมชมศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากถึง เจ็ด หน่วยงาน นอกจากนั้นยังได้ร่วมจัดนิทรรศการเพื่อนำเสนอผลงานร่วมกับภาคีเครือข่ายมากถึง สิบสอง ครั้ง และได้พัฒนาต่อยอดการส่งเสริมภาคีเครือข่ายสถานศึกษา ในการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบมากถึง สี่ แห่ง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนอีกมากมาย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยนำความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลการดำเนินงานพบว่า ได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลที่ได้จากการดำเนินงาน รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับสอง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนต้นแบบด้านนวัตกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการสร้างและพัฒนาการดำเนินงานเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยจุดจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จังหวัดขอนแก่น โล่ประกาศเกียรติคุณเป็นศูนย์การเรียนรู้ปลอดบุหรี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โล่เชิดชูเกียรติสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับดีเด่น เขตสุขภาพที่ เจ็ด